ห้าสิบบาทก็มีเนี่ยเป็นกิโลก็มีมีเยอะมาก เอามาเดี๋ยวราคาส่งให้เลย
ไอ้นี่ใช่ไหม
ตลาดมูเซอเก่าครับ
อันนี้โลละห้าสิบค่ะ สวยๆเลยจ้า แล้วก็มีสามกิโลร้อยพื้นเมืองไทยค่ะ
ไม่ไม่ไม่มีสุกแล้วไม่มี
ไม่ไม่มีค่ะ มาเมื่อเช้านี้เองค่ะ ของเข้าวันต่อวันเลย ชิมได้นะ แบบนี้ก็มีปีเตอร์สาม
เริ่มที่เดิม ร้อยหนึ่ง
ลองชิม เราไม่เคยชิม ลองชิมเลยค่ะ ไม่เคยรู้ว่าเป็น อันนี้ปีเตอร์นะคะ ลองชิมได้ค่ะ ปีเตอร์ก็เนื้อละมุนมากเลยนะ เนื้อนุ่มหวานมันอร่อย ใช่ค่ะ มันมีตั้งนานแล้วค่ะ แต่ว่าไม่ค่อยขายกัน
ตลาดมูเซอเก่านี่มีผักผลไม้เยอะเลยครับ
เพราะว่า
ราคาไม่แพง
แพงไงลูกเล็กๆก็ต้องขายโลละห้าสิบ
แคบหมู
ทิ้งข้างข้างหลังเลยค่ะตะกร้าดำขายได้เลยจ้ะ
ลิ้นจี่จักรพรรดิ
ชิมได้จ้ะพี่จ๋าหนึ่งร้อยเดียวร้อยเดียวชิมได้จ้ะมาข้าวหวานมากพี่รวมได้จ้ะ รวมแม่มดเนื้อรวมข้าวมดได้จ้ะรวมแม่มด
ชิมได้ค่ะใส่มา ลองชิมได้ค่ะ
ชิมได้นะพี่ชาย
พี่ชาย
นี่ถุงสามร้อยแล้วครับ
ใช่ค่ะสามร้อยอันนี้สองร้อยค่ะถึง ลองชิมได้ค่ะหนึ่งมีไซไม้มีแม่มดมีกลิ่นลิ้นจี่อ่านี่นี่นี่
ลองชิมดิ
ลองชิมได้
เป็นไรล่ะ
มีแม่มดมีไซไม้จ้านี่แม่มดจ้าเนี่ยหนึ่งลิ้นจี่ค่ะเนี่ยหนึ่งเขียวมรกตนี่ข้าวมด
กิโลเท่าไหร่ครับ
ลูกเหนียง
กิโลครับ
ครับนี่ นี่แบบยังไม่กรอบเนาะ
ทำโลสามร้อย ทำโลสามร้อย ซี่โครงสิบโลสามถุง สี่สิบน้ำท่วม ห้าโลหนึ่งถุง ในรวมแม่เดินตรงไปก็ได้
มันหนักเนี่ยเอาไว้ขึ้นรถ ผักก็มีเยอะเลยครับ
ชื่อน้องคุกกี้อันนี้ของคุกกี้รับจ้างเขาขาย นี่ข้างหน้าเลย ตัวนี้จะหวานมัน นี่ไม่ได้ใส่
ตรงนี้ก็อะโวคาโด
ห้าสิบบาท นี่พี่อันนี้หวานมันพี่ก็สามพี่ซื้ออันนี้โลห้าสิบซื้อสามซื้ออันเนี้ย ซื้อสี่โลอันนี้แถมให้ฟรีสามโล ไม่ต้องซื้อ อ้าวก็จริงเฉลี่ยให้เพราะว่าหนูส่งเขาอยู่แต่ลดเยอะไม่ได้ถูกไหมลดเยอะไม่ได้เพราะมันตีตลาดแต่ก็คือแถมไปแล้วโลนึงมันไม่ใช่จะเยอะโลนึงมันมีแค่สองลูกนี่ไงถ้าพี่ไปซื้อที่อื่นอะโลละห้าสิบที่นี่ต้องซื้อเลยไม่ได้กินสองอย่าง
นี่มีเห็ดถอบด้วย
ตัวนี้เนี่ยมีสี่ห้าตัวนี้ก็ไปสี่แต่ถ้าพี่ซื้ออันเนี้ย
ถุงละร้อย
ซื้ออันเนี้ยสี่โลใช่ไหมโลละห้าสิบหวานมันเราเปิดได้ไม่ใช่ว่าโลขายนะมันจับเป็นมือไม่สุกซื้อสี่โลฟรีตัวนี้สามสามโลไม่ต้องซื้อฟรีแจกฟรี
อันนี้สี่โล
นี่ก็เป็นร้านขายผลไม้
ได้
สี่โล
ด้านหลัง
อันนี้ไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้อห้าสิบบาท
โลตกโลเท่าไหร่เนี่ย สี่โลสองร้อยแถมอีกสามร้อย
อันนี้ อันนี้อะไรนะฮะละมุดอันนี้ละมุดอินเดียเนาะ
แถมให้สามโล นี่ไปเลย
ละมุดอินเดีย
ไม่มีวันเนี้ยอาการไม่ดี
แล้วเลือกได้ไหม
ฮะ
เลือกได้ไหม
อะไรเลือกได้ไหมเลือกได้อันเนี้ยอันนี้ก็เลย
ปีเตอร์สันน่ะปีเตอร์สันน่ะ
ปีเตอร์สันนี่ไงยังไม่สุกเลยเนี่ยต้องจับดู
อะโวคาโด
อ่าทยอยไป
มันจะอ่อนไหมเนี่ย
ไม่อ่อนที่แก่แล้ว
มันจะไปแล้วมันจะไปแล้วมันไม่สุกเลย
โอ้โหห้ามแช่ตู้เย็นถ้าแช่ก็เน่าเลยแล้วก็ค่อยแช่
อือหือ
จับแล้วนิ่มกินได้เลยไม่ต้องแช่นะเพราะว่านี่มันสุกเขียวไม่เปลี่ยนสีนี่ก็จะสุกอยู่นี่เดี๋ยวพระให้ถ้าเอาสุกไปก็กินไม่ทันเน่าหมด เอามาติดร้านเฉยๆไม่อยากจะขายหรอกเพราะมันสุกกินยาก เอาก็จะสุกหมดเลยใช่ไหม
เอาเอาเอา
แก่จัดแล้วเนี่ยลองเขย่าดูกุ๊กกุ๊กแก๊กเขย่าดูไม่เล่นไม่ดี
เอาเอาเอา
อันนี้เดี๋ยว
เอาสักโลเอาสุกไปสัก
ได้ได้ได้ สวยมากเลยสวยเหมือนคนซื้อเลย
ปีเตอร์สันด้วยเหรอ
ปีเตอร์สันก็คือปีเตอร์สันแล้วแถมลุง
อันนี้สองร้อย
ถ้าเป็นซื้ออันนี้ก็ซื้อร้อยห้าสิบ
แถมได้แถมหมดอ่ะ
แถมหมดเลยไปเลยเอาอย่างเดียวไม่ต้อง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 อันนี้แล้วแถมอย่างเดียวเดี๋ยวเขาด่าเอาแถมพึ่งมาให้ลูกนึง
อันนี้มาด้วยกันเนี่ย
อันนี้เหรอ ซื้อร้อยหนึ่งใช่ไหมนี่ร้อยหนึ่งแถมอีกโล
อันนี้ก็อะโวคาโดเหมือนกัน
แก่จัดแล้วนี่ไง
ส่วนอันนี้เมลอนพันธุ์ทิเบต
ปีเตอร์สันนี่มันไม่มีสีม่วงนะ เนื้อเนียน เมลอนก็มีเมลอนเมลอนเลย อันนี้พึ่งนะ เอาชิมดู มาด้วยกันหรือเปล่า
ครับ
แต่ว่านี้
ขอบคุณครับ อืมอร่อย นี่ร้านขายขนมทั่วๆไปครับ
จะเอาถ้าลดลดไม่เยอะไงเพราะเราส่งลดเยอะก็ไม่ได้
จ้ะ
ถูกไหม เออตีตลาดเขาก็จะมาซื้อของเราอีก
สวยร้านนี้อะโวคาโดสวยครับ ร้านนี้ขาย กระเทียมดอง กระเทียมโทนดองน้ำผึ้ง กระปุกละร้อยห้าสิบบาทสองกระปุกสองร้อยห้าสิบ
ถ้าถ่ายคลิปไปถ่ายเสร็จแล้วนะหนึ่งนาที
ส่วนร้านนี้ขายหมูป่า ร้านนี้ขายแคบหมูครับ ร้านนี้ขายผัก
นี่กิโลร้อย
โอ้มีผักเยอะเลย green cos baby cos ขนง ฮ่องเต้ ผัก บล็อกชอยยี่สิบบาทเท่านั้นเลยนะครับ ผักกาดขาวกะหล่ำ อืม ร้านนี้หมูเค็ม เนื้อเค็ม อืม
หนูได้จากใครตีมุงอ่ะหนูใครตีมุง
อะโวคาโด
หนูได้จ้า หนูหนักกูเสียคุ้มกุ้ยมูชาวคุ้มมูเป ชีวิตแต่
จ้า อืม ร้านนี้ขาย อ่าเนื้อหมูป่า โอ้หมูป่าสดๆเลยครับ อืม ตลาดมูเซอนะครับ ตลาดเก่าครับ อืม โอ้มีขายเครื่องแกงพร้อมเลย ซื้อหมูป่าพร้อมเครื่องแกง กลับไปทำกินได้เลย
หมูป่าเพื่อหมูป่าจ้าเจ
อ่า อีกข้างหนึ่งก็เป็นร้านขายส้มครับ ร้านขายส้ม ร้านขายผลไม้ อันนี้มีแอปเปิ้ล มีลิ้นจี่จักรพรรดิ ขออนุญาตนะครับ อืม ร้านขายผลไม้ ลิ้นจี่จักรพรรดิ องุ่น รสลิ้นจี่ องุ่น ไซมัสคัส ครึ่งโลร้อยห้าสิบ โลละสามร้อยเนาะ นี่องุ่นแม่มด สีดำๆนะครับ
เดี๋ยววางนี่น้องเนอร์น้องเนอร์ไปดูแอปเปิ้ล
โอ้มีเชอร์รี่ด้วย
ค่ะแม่บังไว้เลย น้องเนอร์ไปถือแอปเปิ้ลไปย่า
เชอร์รี่
พี่เขาสวยนะ
อันนี้แคบหมูไร้มันร้านนี้
แคบหมูชิมได้นะคะพี่จ๋าสามห่อร้อยค่ะ
แคบหมูไร้มัน หมูฝอย น้ำพริกหนุ่ม ราคาก็ตามนี้เลยนะครับ อันนี้ก็อะโวคาโด ขายอะโวคาโดเหมือนกัน มีอะโวคาโด มี องุ่นแม่มด หวานนะฮะโลละสองร้อยอันนี้ อ่าดูสิของเต็มเลย โอเคโอเค ร้านขายแคบหมูเหมือนกันนะ จ้า หนูเอากองก่อนก็ได้เดี๋ยวพี่ช่วยยก
เดียว สามโลร้อยจ้า โลห้าสิบจ้าถุงสามสี่
มีลูกสุกด้วยนะคะคุณแม่
สวยมาก
องุ่นก็อร่อยนะคะสดๆเลยจ้ะความหวาน
องุ่นร้อยด้วยเหรอได้มดอ่ะนะ
สองร้อยใช่ไหม
อ่ะแล้วก็ติดได้อ๋อสองร้อย
ครึ่งโลนะครึ่งโล
อ๋อ
เนี่ยวางตรงนี้ที่ลูกยืนรอเฉยก่อนในร่ม นี่ อันนี้เมลอนทิเบต ของเยอะแยะเลยครับ อันนี้กระเทียม เป็นกระเทียมโทนนะครับ ถุงละหนึ่งร้อยบาท
รายงานหนูแย้ป้าหน่อยดิเนื้อแผ่นใหญ่ไปหรือเปล่าแค่นี้ก็พอ ยังหมูว่างจ้ะเออเดี๋ยวแกก็ แกก็หมูเรียกฟักแมวอีก แยกแมวอีก สี่มาห้าสิบเด้อ อันนี้มันใหญ่ไปหรือเปล่า ใหญ่แกก็ดูหน่อยไม่ใหญ่หรอกมันใหญ่เกินอ่ะมันบาง
ร้านนี้ขายหน่อไม้ หน่อไม้เห็ดถอบ พริกกะเหรี่ยง กะเหรี่ยง พริกกะเหรี่ยงหอม ถุงละสี่สิบบาทครับถุงนี้ มีส้มสายน้ำผึ้ง มีมันหวานญี่ปุ่น มันหวานญี่ปุ่นนี่โลละโลละหกสิบครับ นี่ละมุดอินเดีย
เจ็ดห้าบ้าง
ร้านนี้เป็น ร้านขาย พวก ข้าวพันธุ์ญี่ปุ่นข้าวซ้อมมือข้าวเหนียวดำ ข้าวกล้องดอย โอ้ผลไม้เยอะมากครับ เจอร้านขายผลไม้อีกแล้วร้านขายอะโวคาโด อ่าอันนี้เนาะ
ไม่บอกไม่กล่าวฉันจะเหยียบแกแล้วนะ เกือบเกือบแล้วนะมึงนิดเดียว
อันนี้ลูกไหนสดๆโลละห้าสิบครึ่งโลเนาะครึ่งโลห้าสิบโลละร้อยครับ ลูกพีชอ๋อครับ วินเนอร์ครับวินเนอร์ครับรับหน่อยลูกขอบคุณด้วยครับขอบคุณครับ ให้ชิมลูกให้ชิมแค่ชิ้นเดียวลูกโอเคครับ ขอบคุณครับ อันนี้เมลอนกรอบ อันนี้ลูกพีชเนาะลูกพีชเออ
มีพีชผล พีชมัน
อืม
แล้วก็ลูกหล
ครับ
ต้องให้ทางเราไป
สวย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  ผลไม้สดมาก อร่อยไหมลูก กินดีๆกินดีๆอร่อย
นี่ไอ้พวกที่มาเนี่ยไปรษณีย์นี่เขาได้หมื่น
เพียบเลย
หมื่นกว่าบาทนี่แหละที่ไปทำได้หมื่นกว่า
โอ้โหซอยหลังนี่ผักผลไม้เต็มเลยครับ นี่ก็อะโวคาโดอีก
พี่นกเนี่ยเขาไม่มีใบปริญญาอะไรเลย
ร้านขายผลไม้เหมือนกันอะโวคาโด
สวยมากเลยพี่ซื้อได้เลยค่ะ
เพียบเลย นี่ร้านขายผัก นี่ อันนี้ลูกมะละแมวถุงละยี่สิบ ลูกมะละแมวลูกไซโยเต้
สามถุงห้าสิบบาท
มีได้ครับไปทำภารกิจ เก่งมากครับ นี่ร้านขายผักครับ ถุงละยี่สิบหมดเลยนะครับเนี่ยส่วนมากถุงละยี่สิบหมดเลย ผักสดมาก
สดมากๆผักสลัด
เพียบเลย ช่วงนี้ช่วงนี้พริกหวานยังไม่ออกเหรอครับพี่
หวานไม่ค่อยมีอ่ะ
อ๋อ ประมาณเดือนไหนครับพี่ปกติฤดูมัน
มีเยอะก็เดือนธันวานี่แหละ
ธันวาเนาะหน้าหนาวเนาะอ๋อ
หน้านี้ก็พอมีแต่ว่ามันแพง
อืมเข้าใจแล้วพี่ ผักผลไม้เต็มเลยครับ อันนี้ซอยอ่าซอยด้านหลังของตลาดมูเซอร์เก่านะครับ
วันนี้ฉันเลี้ยงผึ้งนะแก
ดูตรงนี้เนี่ยโอ้โหด้านซ้ายด้านขวา ร้านผลไม้สวย
หวานเดิม
ผลไม้สดมากราคาไม่แพงครับ อันนี้น้ำผึ้ง น้ำผึ้งเดือนห้า อันนี้ก็ร้านผักเหมือนกัน เพียบเลย นี่อันนี้เลดอยถุงละสามสิบห้าบาทมันฝรั่ง ครับ ได้หนูมีตังค์หนูก็ซื้อเลยจ้ะลูก บอกพี่ก็เลยมีถุงเท่าไหร่มีถุงสามสิบห้าบาทแถวบนถุงเท่าไหร่ถุงละห้าสิบนะฮะ ไหนหนูก็ดูรสดิมีอะไรมั่งมีรสบาร์บีคิวรสชีส อ่าถุงละห้า ฮะ อ้าวไปหาจ๋าก่อนไปเอาตังค์ที่จ๋าก่อนแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวไปเอาตังค์ก่อน มีหมดเลยนี่ฮะมีฟักทองทอดมีเผือก อันนี้มันม่วง มันม่วงทอด โอ้ ร้านนี้ขายส้มสายน้ำผึ้งครับ ร้านนี้ขายพริกไทยดำดีปลี ไม้หอมอบเชยถุงละยี่สิบบาท เม็ดลูกผักชี นี่อันนี้ไม้เชื้อ ครับอันนี้อันนี้ไม้เกี้ย ไม้เกี้ยไม้เชื้อ เอาไว้ก่อไฟ โอ้โหนี่อะโวคาโดเลยครับ แพ็คเป็นถุงรอไว้เลย เยอะมากครับผักผลไม้เยอะมาก โอ้เยอะจริงๆ น้ำพริกหนุ่มอีกแล้ว แคบหมูไร้มัน
ครับผมแม่มดค่ะลงสองร้อยบาท เออแล้วเอาปุ๋ยแล้วจะคนละ
ซื้อมากี่ถุงลูก ถุงเดียว เอาห่างหน่อยห่างป้ามองไม่เห็นก็โอเค อันนี้มันฝรั่งดอยใช่ไหมมันฝรั่งดอย ถุงละสามสิบห้าบาทรสชีสเหรอ โอเค
ระยะทางกี่กิโลเมตร
หลายโลอยู่
คิดว่าจ่าจะมี ไม่ใช่ชีวิตจ่ามานั่งเฝ้า
ร้านขายผลไม้ ร้านนี้ผลไม้สวยจริงๆเยอะมากครับ
พร้อมเพย์ นี่เดี๋ยวนี่ เชอรี่ค่ะ
เชอรี่
สวยมาก
กล่องเท่าไหร่นะครับอันนี้
สามร้อยหกสิบ
สามร้อยหกสิบ อันนี้เชอรี่
เชอรี่ค่ะเชอรี่ลูกสวยๆ ได้แล้ว เชอรี่ลูกสวย
เชอรี่
ๆกล่องนี้โลนึงเหรอ
องุ่นองุ่นแม่มด เยอะจริงๆ เอออันนี้แปลกนะองุ่นรสลิ้นจี่แปลกแปลก ลิ้นจี่จักรพรรดิโอเค ก็ถือว่าเดินเกือบทั่วตลาดแล้วนะครับ โอเคครับผม
ลูกใหญ่ลูกใหญ่จักรพรรดิเท่าไหร่จักรพรรดิ
ช่วงหน้าฝนนี่ผักผลไม้เยอะนะครับ
เท่าไหร่คะ
ว่างๆก็มาเที่ยวตลาดมูเซอเก่ากันนะครับ
ร้อยสามสิบ
โอเคครับผม
มัดนึงสองโลกว่า มัดนึงสองโล